บางครั้งผมก็ทำผิดไป แต่ผมก็กราบขออภัยด้วยครับ ตั้งที่บ้านและที่นี่ด้วยครับ เอวังครับ
ขอนมัสการท่านพระคุณเจ้านะครับ ก็ ในความคิดของผมนะครับจากวิทยากรก็ได้ถามว่าสามวันนั้นเราได้อย่างห้องครับ ความคิดของผมเนี่ยผมได้อยู่สองอย่างนะครับ คือหนึ่งได้ต่อเติมนะครับ สองได้ชาลาครับ คำว่าได้ต่อเติมนั่นนะครับในรูปธรรมนั่นก็คือการได้กินอาหารการได้กินน้ำนะครับ ส่วนในในนามธรรมนั่นคืออะไรเนี่ยคือหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและก็ของพระของท่านหลวงตานะครับที่ได้สั่งสอนอบรมจิตใจนะผมเอาครับช่วยดัด ปรับปรุงแล้วก็ เปลี่ยนแนวทางความคิดความ คิดเห็นของพวกเรานะครับที่ในทางก็ดีเนาะครับกลับมาเป็นในทางที่ดีที่ดีขึ้นนะครับสิ่งที่เขามอง
นะคะก็ เท่าที่ได้ฟัง เพื่อนผู้ร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านแสดงความรู้สึก แม่ชีในฐานะที่ก็มีส่วน ที่มาใกล้ชิดกับพวกเราทุกคนนะคะ มีกำลังใจ มีกำลังใจที่จะ ให้ ทุกๆคนต่อไปอีกนานเท่านาน
ผู้มีบารมีดีกว่านะคะหลวงตาท่านเคย กาเองก็ได้มาเข้าซอยแล้วก็เรียนรู้ในการ ทุกสิ่งอย่างนะคะจากหลวงตาท่านก็ได้กล่าวให้นาได้ยินเสมอว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเป็นคนเนี่ยแสนยากค่ะ การที่เราจะได้มาพบพุทธศาสนาก็ยิ่งยากโดยเฉพาะคนที่ได้มาปฏิบัติ ท่านบอกว่าเราคือผู้มีบารมี แล้วก็ตามหาบารมีของตัวเองถ้าเจอนะคะ เราจะเติมบารมีของเราเนี่ยให้เต็ม ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เต็มแต่ถ้าเราเติมนะคะมันก็จะเพิ่มขึ้น ของนายเองเนี่ยก็คงจะยังอยู่ก้นตุ่ม แต่จะพยายามตัดแล้วก็คิดว่าได้พบบารมีของตัวเองแล้วนะคะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ ฟังแล้วเนี่ย ไม่ยากเลยในการที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติ เพราะจริงๆแล้วถึงแม้ว่า กายเราจะไม่ได้บวชนะคะแม่ แต่ขอบอกเลยว่าตอนนี้บวชใจอยู่ พยายามบวชใจให้ใจเนี่ย ร่มเย็น นะคะแล้วจะพยายามทำทุกสิ่งอย่างที่เป็นประโยชน์ กับผู้อื่น นะคะเมื่อเราทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้แล้วเนี่ยคือประโยชน์ตนเนี่ยเราทำแล้วด้วยการบวชใจ ทำใจให้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ครูบาอาจารย์ได้สอนแล้วก็เอา ความรู้ความสามารถ ก็คือเรียกว่าเราเรียนรู้ไปด้วยกันกับเพื่อนๆทุกคนที่เราเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรกัน ในในสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็แต่ละท่านที่มาก็ทำให้นาได้เติมบุญไปเรื่อยๆในทุกๆรอบ ในทุกๆหลักสูตรที่นาได้จัดขึ้นเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่า นาได้เติมบุญตลอดเวลา นะคะ
อยู่นี่ การปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นธรรมชาติเหมือนเราไปอยู่กับบ้านไหม นั่นแหละครับหลวงตาจะบอกเราว่าธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติในที่นี้คือสิ่งรอบตัวเราทุกๆอย่าง ต้นไม้ใบหญ้า อาหารการกิน ตัวเราเองเพื่อนร่วมโลกทั้งหลายแม้แต่สามีภรรยาพ่อแม่ลูกและบุคคลทั่วๆไปในวงศาคณาญาติของเรา ธรรมะอยู่ใกล้ตัว ธรรมะไม่ได้อยู่ไกล แต่ถ้าเกิดเราลองพิจารณาพิจารณาคือคำที่ว่าเป็นภาษาราชการเนาะก็คือคิดวิปัสสนาเป็นภาษาในทางธรรมนะครับคือคิดหลวงตาท่านบอกเราว่าให้ฝึกคิด ฝึกคิดในที่นี้ฝึกคิดและน้อมนำเข้ามาหาตัวเราว่า
จริงๆก็แทบจะไม่ต้องมีอะไรพูดแล้วเนาะเพราะพวกเราทุกคนก็ได้แสดงความรู้สึกแล้วแม่ๆแล้วก็คณะเพื่อนก็ได้คุยกันได้บอกแล้วนะว่ารู้สึกยังไงพึ่งเองฝากไว้นิดเดียวค่ะก็เราก็ได้มาร่วมกันปรุงเมี่ยงคำจานนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการรวมกันของแต่ละคนมาเป็นเมี่ยงคำที่แสนอร่อยนะคะที่เราได้ลองลิ้มชิมรสไปแล้วสามวันนี้เราก็ได้ชิมมาหลายรสชาตินะคะนะพึ่งหวังว่าพวกเราคงจะเก็บความรู้สึกตรงนี้กลับไปปรุงที่บ้านเราไปปรุงที่ทำงานเราทุกอย่างทุกอย่างอยู่ในมือเราแล้วนะคะว่าเราจะปรุงไปในทิศทางไหนนะคะอยากให้ทุกท่านเอาตรงนี้กลับไปไปปรุงให้รสชาติออกมาให้คนที่บ้านบอกแหม อร่อยจริงๆ
พูดไม่ได้
จะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ
ขอให้ตาได้อโหสิกรรมให้กับหนูบ้างเถอะเพราะว่าหนู ทำไปโดยไม่รู้สึก
ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก